สวัสดีครับ ผมเป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลราชวิถี จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ การปลูกถ่ายไตเป็นการผ่าตัดนำไตของผู้บริจาคใส่ให้กับผู้รับที่ป่วยเป็นโรคไตวายระยะสุดท้าย โดยศัลยแพทย์จะทำการลงแผลบริเวณท้องน้อย เพื่อวางไตบริเวณอุ้งเชิงกรานนอกต่อช่องท้อง จากนั้นจะทำการเย็บต่อเส้นเลือดของไต เข้ากับเส้นเลือดบริเวณอุ้งเชิงกราน และเย็บฝังท่อไตเข้ากับกระเพาะปัสสาวะ และวางสายระบายน้ำเหลือง จากนั้นจะทำการเย็บปิดแผล การดูแลแผลหลังผ่าตัด หลังผ่าตัดผู้ป่วยจะมีแผลบริเวณท้องน้อย และจะได้รับการทำแผลโดยเจ้าหน้าที่พยาบาลวันละครั้ง แต่ถ้าแผลมีเลือดซึมมาก หรือผู้ป่วยรู้สึกปวดบวมบริเวณแผล ควรรีบแจ้งแพทย์ผู้ให้การรักษาในทันที โดยปกติแผลผ่าตัดจะเย็บด้วยไหมละลาย ไม่จำเป็นต้องตัดไหม โดยแผลจะสมานใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ในระหว่างนี้ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงไม่ให้แผลโดนน้ำ เพื่อป้องกันการติดเชื้อของแผล